Mom, why should we always say Bismillah?
Because when you say Bismillah, Allah is with you and put barakah in all what you do.
Bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. I wake up every morning, say God is the unique. I'm hungry, I wash my hands, but before say Bismillah. I wake up every morning.
ความร่วมมือจากเพื่อนๆน้องๆที่ทำงานร่วมมือร่วมกันอย่างตั้งใจตลอดมา นับเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งที่โรงเรียนได้ให้พวกเรานักเรียนชั้นป หก ป ห้า ป สี่ มีโอกาสร่วมกันทำ
ที่พวกเราจะได้ชม พวกเราจะได้ดูจากน้องๆประถมและส่วนอื่นๆด้วย ขอเปิดงานนะครับ รวมน้ำใจสู่ฝั่งประถมและบัดนี้นะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
Ready for lunch, don't forget to say thanks to those who fed me well. But before say Bismillah, when I'm ready for lunch, don't forget to say thanks to those who fed me well. But before say Bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, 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 au nom d'Allah.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กิจกรรม รวมน้ำใจสู่ฝ่ายกิจการศาสนาค่ะ จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะคึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะ เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
I can't play, it's super. Wait, I have to pray, but before saying Bismillah.
I don't like, I don't like children who say Bismillah. I don't like, I don't like children who say Bismillah.
Don't forget, don't forget, never forget Bismillah. Don't forget, don't forget, never forget Bismillah.
And when the night is dark, if you forget the dua of sleep, I would come in your dream when you forget Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ
No,
بالله
no,
من الشيطان الرجيم.
no!
คำตอบอยู่ในใจคือตอบว่า ไม่จริงเก่งมากแหมสุดยอดเด็กที่นี่ ฮะ อ่ะ แต่ ในอิสลามของเรามีมาลาอิกะ มีทำหน้าที่เอาแหละมาลาอิกะเหล่านี้ ไม่ได้ใช่มนุษย์เหมือนอย่างเราแต่เป็นมัคโลกที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างให้
Before sitting, before drinking, before singing, before playing, before reading, before writing. Bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah.
เย้ เย้ เออโอ้ยไม่ไหวเลยจ้ะยาย เดี๋ยวเอลซ่าจะไปตามเจ้าแก้วมาละกันนะ ยายนะตานะ เจ้าแก้ว เจ้าแก้วมานี่ ม้าดึงหลาน หลานดึงยาย ยายดึงตา ตาก็ดึงหัวประกาศ หุยเล่หุยอ้าวหุยเล่หุย โอ้ยไม่ไหวเลยนะยาย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
ใหญ่มากจริงๆเลยนะตา
เดี๋ยวหลานจะไป
ตัวฉันเป็นดังนกโผบิน ยอมทิ้งทุกสิ่งฉันจะบินไป นำความรักและ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณเอเชีย
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณดีน
วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณฟาดิน
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
นั่นเองครับวันนี้เรามาทำอะไรกัน เอาละครับวันนี้เรามาแสดงละครณฝั่งประถมนะครับผมชื่อละครว่าอะไรครับ
ชื่อละครว่า The Fate ศรัทธานะครับโคนครับ
เดี๋ยวเราจะมาพบกันหลังจากนี้เป็นต้นไปครับผม
เรียนเชิญรับชมณบัดนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
เรามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มันช่างน่าอยู่ขึ้นมากจริงๆเอ้า แล้วนั่นมันใคร
เราก็มาหนักใจที่เรานี่แหละ อ่ะไม่เป็นไร เอาคนแรกคนแรกมารับเงินเดือนไอ้อิคลาสมาอิคลาส
เฮ้ยไปเว้ยพวกเรารับเงินเดือนด้วย
อ่าแล้วก็พาเพื่อนมาด้วยอีกสองคน
أرضنا هي أرضنا جميعا
มีคนนึงใช่ไหมพวกเรา ใช่ ก็นี่แหละนะ คือความรู้สึกของคนในไร่ที่มีต่อนายนะชริฟ ฉันก็อยากจะเป็นตัวแทนที่จะขอบคุณที่นายมาทำให้ความรู้สึกของเราต้องเปลี่ยนไปนะ แต่นึกถึงวันที่นายเข้ามาที่ไร่ของเราครั้งแรกเนี่ย มันก็หวนกลับไม่ได้เลยนะชริฟ เพื่อนๆที่ทำงานด้วยนะ
สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลาม อ่านี่ของแกนะ เออ อ่ะคนต่อไป ชริฟ
ครับแม่ พ่อครับ ผมอยู่นี่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ลูก ฟังพ่อดีๆนะ เราจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว ไปเก็บของเดี๋ยวนี้
จะไปไหนกันเหรอพ่อ
เก็บของเหอะเชื่อพ่อ เราจะไม่อยู่ที่นี่กันอีกแล้ว บ้านนี้เราอยู่ไม่ได้
ที่นี่มันบ้านของเรานะพ่อ เราจะหนีไปทำไมอ่ะ
ก็ใช่ไง แต่ตอนนี้เราอยู่ไม่ได้แล้ว บอกให้เก็บของก็เก็บเถอะ
ผมไม่ไปครับพ่อ ผมไม่ไป
เฮ้ย บอกให้เก็บของก็เก็บดิ
นี่พ่อติดหนี้เขาอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ ที่เราต้องหนีกันอีกแล้วเนี่ย
ถ้าบอกว่าใช่ และแกอยู่ทำไม ถ้าแกยังคิดว่าเป็นลูกของฉัน แกก็เก็บของ และตามมา
พ่อ พ่อ พ่อ
Bismillah. Before sleeping, before living, before sitting, before drinking, before singing, before playing, before reading, before writing. Bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, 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 au nom d'Allah.
Quite happy today, having conversation with my friend after a long time, right? Uh, after that day, we had a camp, and uh, I see my students, my future students, and with different uniforms, with traditional uniform, Islamic uniform, and
สนุกและชอบครับ
จัดงานอย่างนี้ทุกปีอ่ะ จัดงานแบบนี้ทุกปีอ่ะดีไหม
ดีมากเลยครับ
น้องชื่ออะไรคะ
อนุวัฒน์ครับ
แล้วน้องอยู่ในตำแหน่งอะไรคะ
ประธานจัดงานครับ
แล้ววัตถุประสงค์ของงานนี้เพื่ออะไรคะ
เพื่อหารายได้สู่ฝ่ายกิจกรรมศาสนาครับ
ผมนะครับก็ถือว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการศาสนาระดับประถม เพราะฉะนั้นการจัดงานในวันนี้เราก็มีวัตถุประสงค์หลักๆเลยนะฮะให้สอดคล้องก็คือให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้ประสบการณ์จริง ในลักษณะที่อิสลามนั้นเนี่ยได้กระทำในสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดก็แล้วแต่ที่นักเรียนได้เขาได้ประสบการณ์จริง ก็เหมือนกับนโยบายของรัฐบาลที่เขาต้องการให้เราเนี่ยลดเวลาเรียนแล้วก็เพิ่มเวลารู้ นั่นก็คือให้นักเรียนนั้นได้สัมผัสกับประสบการณ์จริงในการจัดงานในการจัดกิจกรรมร่วมกัน นี่คือวัตถุประสงค์หลักก็คือให้นักเรียนนั้นเนี่ยได้สัมผัสกับการทำงานร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะ และนี่ก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาที่ผมคิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ปฏิบัติในตำแหน่งล้างจานทำความสะอาดที่บ้านเลย แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าหรือประธานจัดงานเนี่ยอนุวัฒน์และน้อยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของเขาและรวมถึงคนอื่นๆด้วย นี่คือวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้นักเรียนนั้นได้สัมผัสกับชีวิตจริง และก็เรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมครับสำหรับผมเท่านี้นะครับ วัสสลามุอะลัย